สวัสดีจ้ามื้อนี้พามาเบิ่งเขาจัดไอ้งาน เตรียมงานที่ว่าโชว์คริสต์มาสเด้อจ้า ที่ร้านขายดอกไม้ขายของตกแต่งทั่วไปเด้อจ้า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด้อจ้า มีแต่แนวงามๆจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งดู เฮ็ดเป็นบ้านพร้อมเด้นี่ สวยงามเนาะจ้ะ ที่เป็นบ้าน ไฟประดับเต็มเลย ก็นะ สวยงามเนาะ ก็นะเห็นบ่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ็ดคือคนเนาะหุ่นไหม คุณน่ะ ถึงไอ้ ก่อนถึงคริสต์มาสเดือนธันวาเนี่ยจ้ะ เขาจะเฮ็ดให้คนเขามาเบิ่งมาชม หลายคัก จ้ะทั้งนี้ก็ ดูมีแต่งามๆจ้ะตกแต่ง ประดับประดาด้วยไฟด้วย ของตกแต่งหลายๆอย่างด้วยจ้า นั่นตัวอย่างในจมูกยาวๆ พี่โนคิโอบ่เหรอ คล้ายๆพี่โนคิโอ คนหลายหลายมื้อนี่ คนอย่างหลายเลยจ้ะ มุมนี้จะขายของตกแต่งคริสต์มาสและทั่วไปเด้อจ้ะ เดี๋ยว ของตกแต่งบ้านช่วงคริสต์มาส เยอะแยะเลย หลายหลายจ้ะ เจ้ะ เยอะแยะเลย นั่นก็ไฟ ไฟประดับ คนหลายหลายมื้อนี้ มื้อนี้คนหลาย ดูตุ๊กตาหน่อยเด้อ เจ้าบาทนี่ ตัวนี้หน่อยนึงก็เกือบสามร้อย น่ารักกระจุมกระจิมเนาะจ้ะ เขาชอบสีแบบนี้เนาะฝรั่งสีแบบว่าคล้ายๆถ้าว่าบ้านเฮาก็จะเป็นของเก่าเนาะ สีเก่าๆแบบนี้ ส่วนมากจะเป็นสีแบบนี้จ้ะ พุ่นน่ะ โอ้ยดูนาฬิกานี่ นาฬิกา แปลกๆเนาะนาฬิกานี่จ้ะ เอาไป มุมนี้ดู มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย มุมนี้สวยจ้า มุมนี้ย่างสวยเลย เฮีย เขาจำลอง จำลองให้เบิ่งมีแต่งามๆจ้ะ คุณน่ะ สวยงาม งามเลยจ้ะ หลากหลาย สำหรับคนที่มักตกแต่งบ้านช่วงคริสต์มาสเนาะจ้ะ มีเยอะแยะเลยให้ดู เดี๋ยว ยังงามเลยจ้ะเพี่ เบิ่งดู หิมะก็มีเด้หิมะหน่อยล้นพุ่นน่ะ จำลองหิมะจ้า สวยงามนะ พี่เบิ่งดูหลายค่ะ งามเนาะจ้ะ ดูนี่อีหยังนี่หินอีหยังนี่ สีเขียว สวยงามจ้า คุณอ่ะเยอะแยะเลย นี่ชิงช้าผมเนี่ยคล้ายๆหมุนเนาะเหมือนชิงช้าสวรรค์เนาะ จ้ะ รถไฟก็มีพุ่น มุมนี้จ้ะมุมนี้ก็งามเหมือนกันเด้อจ้ะดูเถอะ ภูเขาที่มีหิมะเด้อจ้ะ พุ่นน่ะ เบิ่งดู เอาอันนั้นอีหยังอะน่ะ เขาเฮ็ดแผงไหลลงมา เพีย เฮ็ดแผงอะไรลงมาแล้วจ้ะ สวยงามบ่ ดวงไก่มีซันตาคลอสพร้อม งามงาม มาจุกกระจิก งานหลายกันด้วยนี่จ้ะ พวกเขาจะประกอบเสร็จเนาะเบิ่งดู งานกระจุกกระจิกสวยงาม คุณน่ะเบิ่งดู อันนี้ก็กังหันลมจ้ะ กังหันลม สวยเนาะ มินิกังหันลมจำลอง หลากหลาย แบบจ้ะ ดูนี่ยังงามเลย อันนี้ก็งามจ้ะ สวย ตัวนี้ก็งามด้วยนี่ เป็นบ้าน ดูหิมะดู จำลองหิมะ ไหลลงมาจากภูเขาคนเล่นสกี มีกระเช้าไฟฟ้าคนนั่งกระเช้าไฟฟ้า คุณน่ะ ไหลลงมาพร้อม เจ้าจ้ะ เห็นบ่งามบ่ เฮีย กระเช้าไฟฟ้ามาลงตรงนี้ คนถ่าขึ้น คุณน่ะ เฮ็ดคือของจริงเนาะจำลองอ่ะ สวยงามจ้ะ อันนี้อย่างเนอะฟักทองตินี่ ฟักทอง ฟักทองอันนี้ช่วงฮาโลวีน ฮาโลวีนจ้ะ จำลองฮาโลวีน เฮ็ดรูปแบบฮาโลวีนดูฟักทอง แกะสลักเป็นรูปแบบต่างๆด้วยจ้ะคุณน่ะ ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์กับแมงมุม งามเนาะ ดูฝั่งนี้จ้ะ ฝั่งนี้ส่วนมากจะเป็น คล้ายๆบ้านเนาะ เนี่ย พี่จ้ะ อันนี้อย่างไรนี่ อ๋อหมายถึง เฮ้ยของเล่น อ๋ออันนี้เป็นสวนสนุกจ้ะ สวนสนุก สวนสนุก ดูนะ จำลองสวนสนุกจ้ะ สวนสนุกการละเล่นสวนสนุกต่างๆ เอารถไฟมาพอดีรถไฟมาพอดี รถไฟไปแล้วรถไฟไปแล้ว มาอีกแล้วรถคันหนึ่งนี่ เฮีย รถไฟคันนี้แล่นเร็วเว้ยกลับไปกลับมา หลากหลายเนาะจ้ะ อันนี้อย่างนี้ คล้ายๆชิงช้าเนาะ เฮีย งามทุกหม่องจ้ะ ดูมุมนี่จ้ะ มุมนี่งามงามเด้ ไฟแสงสีเยอะแยะเลยจ้า น่าจะฉลอง ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะจ้ะเลยตกแต่งแสงสี เสียงพุ่นน่ะฉลองกันเนาะเปิดไฟทุกบ้านเลยกะว่าเนาะ พุ่นน่ะ สวยงามเลยจ้า ดูบ้านดูมีแต่ไฟงามๆจ้ะ นั่นก็เป็นกระเช้าไฟฟ้า กระเช้าไฟฟ้าขึ้นไปถึงภูเขาเด้อจ้าไปเล่นไปเล่นสกีกัน ไปเล่นสกีจ้ะ มุมนี้จะเป็น คนนั่งชิงช้าเด้นี่เบิ้ง หนุ่มสาวมานั่งชิงช้าเล่นกันเนี่ย อันนี้กังหันลมจ้ะ จะมีรถไฟ พร้อม รถไฟ อันนี้น่าจะเดินพาเหรด สวยงาม ยอมรับว่าเขาเฮ็ดได้งามอีหลีจ้ะ เป็นงานกระจุกกระจิกนี่เนาะ คนเฮ็ดนี่คือใจเย็นค่ะ ตรงนี้เป็นต้นคริสต์มาสพลาสติกด้วยจ้ะเนี่ย เป็นพลาสติก สำหรับคนที่ว่าจะซื้อไปตกแต่งบ้านประดับบ้านเด้อจ้า เดี๋ยว มีหลากสีแบบสีเขียวก็มี หรือจะว่าจะเป็นแบบสีขาวเหมือนกับว่าหิมะเด้อจ้ะนี่คล้ายๆหิมะ สีขาวเนี่ย เหมือนหิมะเลย เดี๋ยว หลายขนาดจ้ะ ต้นใหญ่ต้นน้อย อันนี้มีไฟประดับพร้อมด้วยจ้ะ ไฟประดับด้วย แล้วเขาจะซื้อของไปตกแต่งเอาจ้ะ อันนี้เฮ็ดเป็นซุ้มจ้ะ ซุ้ม ตกแต่งด้วยไฟเนาะ งามเหมือนกันเด้ นี่จ้ะ พ่อใหญ่นี่มานั่งเฮ็ดอีหยังเนาะเนี่ย มานั่งกินกาแฟอยู่สูงเถอะวะ พูดน่ะ นั่งกินกาแฟอยู่อย่างสูงเลย นั่นก็จะเป็นดอกเห็ดใหญ่จ้ะ ดูซานตาคลอส เขาไปเฮ็ดหยังอยู่ในอันต้นไม้พุ่นน่ะ ต้นคริสต์มาสอ่ะซานตาคลอสอ่ะ เห็นแต่ขาป้องแป้งป้องแป้งพุ่นน่ะ หอยต้องเต็งต้องเต็งเลยมุดต้นคริสต์มาสอ่ะ ตรงนี้ก็งามงามเด้อจ้ะ เดี๋ยว มึงดู มีแต่ของไอ้ประดับ ของประดับคริสต์มาสทั้งนั้นเลยจ้า มึงดูงามงาม เฮีย เขาตกแต่งอย่างงามเลยจ้ะ สวยงามสวยงาม เฮียเบิ่งดู ตกแต่งทั้งนั้นเลย โคมไฟ โคมไฟก็กิ่งใหม่ ดูมุมนี่จ้ะ มุมนี่งามเนาะจ้ะ กวางขาวกระนกฮูก หิมะ เธอจ้ะ สวยงามเลย ทางนี้ก็ของตกแต่งจ้ะ ของตกแต่งหลายๆ เยอะแยะเลย แพงได้นี่ชิ้นหน่อยๆงามเนาะ ของงามก็เลยแพงจ้ะ หลายครับจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นใหม่เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมนะจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า